สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับ ในราคาแพ็กราคาโปรครับ จะเป็นช่องสีแดงครับผม และก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับ ดีกว่าที่เราจะไปเติมเอง ถูกปลอดภัยสะดวกครับ ติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับ มีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผมโลโลโลกับสวัสดีทุกคนด้วยครับณเวลานี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์ในส่วนของอัปเดตครับผมในเรื่องของเหรียญราคาครับ ว่าเอ้ยมันแลกยังไงกิจกรรมมาแล้วนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนครับมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่หรือรอในส่วนของการแลกเหรียญนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาตรงร้านค้าครับ และเข้ามาตรงคำว่าแลกเปลี่ยนโทเค็นครับผมตรงนี้นะ การแลกเปลี่ยนโทเค็นครับ มันจะมีเหรียญตอนนี้ที่อัปเดตมาล่าสุดครับ ให้เพื่อนๆครับทำการผูก MBX Wallet นะครับ ซึ่งเป็น chain นะครับของเกมนี้ละกัน ซึ่งเป็นกระเป๋า Wallet ของ chain Netmarble นั่นเองครับ จะลองผูกดูนะครับ แต่การผูกนะ ต้องไปกดผูกที่โทรศัพท์มือถือครับว่าไออีเมลเพื่อนๆนะกดเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ สมัครล็อกอินอะไรครับ หรือ QR code ครับ พอเพื่อนกดเข้ามาตรงนี้ครับ ผมจะลองเอา QR code ในแอปมือถือนะครับสแกนให้เพื่อนๆดูครับว่า เราจะล็อกอินยังไงอ่ะ ผมจะลองสแกน QR code ดูนะครับ พอสแกน QR code ครับ มันจะขึ้นลิงก์เชื่อมต่อนะครับกับ Netmarble เองนะ และถ้าเรามีแอปในโทรศัพท์มือถือครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ครับผม พอเราสแกนเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้าแอปครับ จะเป็นรูปประมาณนี้ครับผม และทีนี้ก็ เขาก็จะให้เราเช็ค wallet นะครับ ว่าถูกไหมของเราหรือเปล่านะครับ เราก็กดลิงก์เลยนะครับ ผมจะลิงก์เลยนะ ลิงก์กับเกมนะครับผม เรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นชื่อของ wallet นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับเกมเรียบร้อยนะ ก็เอา QR code ตรงนี้ครับ ไปเชื่อมโยง และทีนี้ผมจะมาเช็คให้ดูครับ ว่าเราเชื่อมโยงกันเข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถเช็คได้ที่ไหนว่าเราลิงก์แล้วนะครับ นี่ก็สามารถเช็คได้ตรงหน้านี้นะครับ จะมีคำว่าลิงก์เกมนะครับ เห็นไหมก็จะมี Netmarble กับ A3 นะครับที่ผมเชื่อมอยู่ และทีนี้ครับหลังจากเราเชื่อมเสร็จครับ เราลองเข้ามาในเกมครับผม เห็นไหมในเกมเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ เรียกเว็บเบราว์เซอร์นะครับสำหรับ ผูกนะครับเราตกลงหรือเปล่านะอาจจะว่าจะผูกบัญชีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะตกลงนะครับปุ๊บให้เรากดลงครับเรียบร้อยนี่คือการผูก MBX Wallet เรียบร้อยครับปึ๊บ พอเราผูกเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของราคาเหรียญครับวันนี้นะครับผมไม่สามารถกดให้เพื่อนๆดูได้ว่าจะแลกเปลี่ยนยังไงนะครับเพราะว่าต้องรอพรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้ก็คือวันอัปเดตพรุ่งนี้เพื่อนๆจะสามารถเห็นปุ่มคำว่าแลกเปลี่ยนได้นะครับว่า เราจะเห็นอัตราแลกเปลี่ยนยังไงแลกยังไงนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูที่เว็บไซต์นะครับและก็เป็นข่าวที่ประกาศออกมาเกี่ยวกับการแลกเหรียญว่ามันใช้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่เรามาดูหน้านี้นะครับก็จะเป็นระยะเวลานะครับในการอัปเดตนะ ก็บอกว่ามีกิจกรรมนะครับก็คือเป็นกิจกรรมในการแลกเหรียญนี่แหละครับแลกเหรียญ NKT นะครับสำหรับเหรียญเทอร์ไรต์นั่นเองนะแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนทุกๆวันจันทร์นะครับเวลานี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบเป็นประเทศไทยนะครับก็คือบ่ายโมงก็คือเวลารีเซิร์ฟของพวกเรานั่นเองครับ รีวันของพวกเรานั่นเองนะก็ประกาศแล้วนะครับนี่ วันที่31นะครับ นี่ดีบ่ายโมงถึงวันที่28นะครับนี่นะถึงวันที่28เดือนมิถุนายนครับ ระยะเวลานะครับของกิจกรรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็จะสังเกตเอานะครับว่าระยะเวลาประมาณกี่วันตีไปเลย1เดือนก็ได้ครับเรามาดูระยะรอบนี้คือรอบที่1นะครับเรามาดูระยะอัตราการแลกเปลี่ยนสัปดาห์แรกครับผมสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะเห็นนะครับก็คือ300ต่อ1หมายความว่า1เหรียญ NKT ครับเท่ากับ300ของแร่เทอร์ไลท์ในเกมนั่นเองครับที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนนี่คืออัตราแลกเปลี่ยนเพื่อนๆก็รู้ๆกันแล้วเนาะ ระยะเวลาก็เพื่อนๆก็ไปดูเอาเองครับว่าจะเอินเก็บเหรียญไว้อะไรแต่ต้องขอย้ำและก็ขอบอกก่อนไว้ครับว่าเรา แลกเปลี่ยนแร่ออกมาจากเกมครับแร่เทอร์ไลท์เนี่ยบอกเลยว่ามันหายากมากๆนะครับหายากมากๆนะ เราไม่สามารถที่จะหาได้วันเดียว300เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับผมมันยากมากๆครับในการหาแร่เทอร์ไลท์ก็นั่นแหละครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนเองนะครับว่าจะไปหาแร่นี้ยังไงแต่ผมเอาแค่ข่าวมาแนะนำให้เพื่อนดูเฉยๆครับ บอทโปรนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมครับ ไปทำตัวให้มาดีๆนะครับเพื่อที่จะไปหาแร่ NKG แร่เทอร์ไลท์ครับเพื่อแลกเป็น NKG นะบอททั้งหลายนะครับ <laughs> ก็ไปหามากันแล้วกันนะครับผมโอเคและเขาก็บอกว่ามีเงื่อนไขในการแลกด้วยนะครับในระยะเวลากิจกรรมครับ 100% ครับผมของยอดขาย Black Diamond ครับก็หมายความว่านะครับ ใครที่เคยเล่นเกม A3 มาก่อนครับการแลกทุกอย่าง จะมีการต้องซื้อไดอาครับอย่างเช่น A3 ก็คือต้องซื้อไดอาแดงนะครับ Red ไดอาเพื่อที่จะเอาไปแลกเปลี่ยน กับแร่นะครับเพื่อที่เป็นเหรียญนั่นเอง มันคือค่าภาษีครับภาษีก็คือจะเกมนี้ก็คือจะใช้ Black Dia ครับเราเข้าไปที่ร้านค้าเราจะเห็น แพ็คนะครับของ Black Dia เราต้องซื้อเพชรดำตรงนี้ครับคือ Black Dia ใช้เป็นค่าธรรมเนียมนะครับในการแลกเปลี่ยน NKG และ NKA นั่นเองครับ ราคาเท่าไหร่อัตราแลกเปลี่ยนกันเท่าไหร่อันนี้ยังไม่มีข้อมูลครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะยังไงเพื่อนๆก็ต้องได้ซื้ออยู่แล้วครับสำหรับในการซื้อเพชร Black Dia ครับเพื่อที่จะเอาไปแลก swap เป็นเหรียญนั่นเองครับใครเคยเล่น A3 นี่ชิวๆอยู่แล้วนะครับ ก็เคยรู้ระบบอยู่แล้วนะครับของ Chain Net Marble เนี่ยเขาทำการแลกเปลี่ยนเกมยังไงนะครับต้องซื้อก่อนนะถึงจะแลกเปลี่ยนได้ครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนหลายคนนะครับที่กำลังรอคอยกันอยู่เลยว่าเหรียญเนี่ยจะมาวันไหนนะครับตอนนี้ได้มาแล้วนะพรุ่งนี้คือเริ่มแลกได้นะครับบ่ายโมงคือรีพรุ่งนี้ครับทุกคนที่มีแร่อยู่ก็ขุดๆกันไว้นะ ไม่ต้องทำตัวก็ได้นะครับ <laughs> แต่อย่างว่าล่ะครับ สายฟรีอย่างเราก็ต้องทำตัวครับทำตัวให้ damage แรงที่จะจบมอนได้ใน Chaos Field ใช่ไหม อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกันไปกันแล้วกันครับบอทโปรนะครับอย่าลืมนะดูดีๆครับผมหายากหาง่ายก็อาจจะเข้าเกมนี้ก็คิดเอาเองนะครับสำหรับบอทโปรครับผมโอเคคลิปนี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ